สวัสดีครับ ข้อนี้นะครับลงไปเมื่อเช้า หลาย ๆ ท่านขอเฉลยละเอียดเข้ามานะครับ เดี๋ยวจัดให้เลย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ลองพอสแล้วทำดูก่อน ส่วนใครที่ทำเสร็จแล้วไปลุยกันเลยครับ ข้อนี้นะครับจะเป็นข้อสอบที่คล้ายกับข้อสอบสพฐปี 59 นะครับ เราดัดแปลงตัวเลขข้างบนตัวนี้มาครับ 2025 2024 นะครับ ข้อนั้นจะเป็น 2016 กับ 2015 ข้อนี้ครับเรามาดูกันเลยครับว่าจะทำอย่างไร วิธีการนะครับ เราต้องพยายามทำให้เลขชี้กำลังมีค่าเท่ากันให้ได้ก่อน เพื่อที่จะดึงตัวประกอบออกมานั่นเองครับ จะสังเกตเห็นว่า 2025 กับ 2024 เลขชี้กำลังต่างกันอยู่ตัวเดียวครับ เพราะฉะนั้นตัวหน้าน่าจะดึงง่ายกว่า เพราะฉะนั้นเราสามารถดึง 2 ออกจาก 2025 ได้ครับ ก็จะกลายเป็น 2 คูณอยู่กับ 2 ยกกำลัง 2024 หลังจากนั้นลบตัวหลังครับก็คือ 2 ยกกำลัง 2024 ตรงนี้เราสามารถดึงตัวประกอบร่วมได้แล้วครับ จะเห็นว่าทั้งหน้าและหลังคูณด้วย 2 ยกกำลัง 2024 เมื่อเราดึงตัวประกอบแล้วครับ ก็จะได้มีค่าเท่ากับ2ลบ1ทั้งหมดคูณอยู่กับ 2 ยกกำลัง 2024 ตัวหน้าครับคือ2ลบ1ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ 1 ไปคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 2 ยกกำลัง 2024 ตอบข้อ 4 ครับ